ยอ่ะคือพอเก็บงวดนี้ ใช่ไหม
ไถและกบและ
ไม่เราปั่นผ่านมาก็คือเห็นเขาทำตลอดเลยอ่ะคือพอเก็บงวดนี้ ใช่ไหม
ไถและกบและ
จ้าคลิปนี้เราก็จะไปปั่นแล้วนะคะบ๊ายบาย ปริมณฑล บรรยากาศดีมากค่ะ สดชื่น ผ่านไปผ่านมาแถวนี้
สบายสบายค่ะ
อากาศดีดีนะ
อากาศลมเย็นมาก
ลมเย็นมากค่ะมาปั่นจักรยานกันสองคนเหมือนเดิมค่ะสองสาวเหมือนจ้าคลิปนี้เราก็จะไปปั่นแล้วนะคะบ๊ายบาย
ก็หว่านใหม่
เออทำใหม่ทำใหม่ตลอดเลยนะคะที่นี่ เห็นเขาทำตลอดเลยเพราะว่าเราปั่นจักรยานผ่านเช้าเย็นเช้าเย็นเราก็จะเห็นเขา ไม่ตรงนี้เขาทำตลอดเลยเนาะ เนี่ย
ปีละสามครั้งอ่ะก็หว่านใหม่
เออทำใหม่ทำใหม่ตลอดเลยนะคะที่นี่ เห็นเขาทำตลอดเลยเพราะว่าเราปั่นจักรยานผ่านเช้าเย็นเช้าเย็นเราก็จะเห็นเขา เขาเรียกอะไรเนาะ คือเขาก็ทำของเขาตลอด เนาะ ได้เก็บเกี่ยวข้าวได้ขายข้าวตลอด เดี๋ยวให้ดูตรงน้องการ บ๊ายบายหน่อย ฝั่งนู้นนะคะทุ่งนา ท้องฟ้าสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาปั่นจักรยานกับน้องการค่ะ ว่าไงคุณนายปริมณฑล บรรยากาศดีมากค่ะ สดชื่น ผ่านไปผ่านมาแถวนี้
สบายสบายค่ะ
อากาศดีดีนะ
อากาศลมเย็นมาก
ลมเย็นมากค่ะมาปั่นจักรยานกันสองคนเหมือนเดิมค่ะสองสาวเหมือน ไม่เราปั่นผ่านมาก็คือเห็นเขาทำตลอดเลยอ่ะคือพอเก็บงวดนี้ ใช่ไหม
ไถและกบและ
ไม่เราปั่นผ่านมาก็คือเห็นเขาทำตลอดเลยอ่ะคือพอเก็บงวดนี้ ใช่ไหม
ไถและกบและ
ทำนาทำนาหวาน ทำตลอดเลย บรรยากาศทุ่งนา สดชื่นมากเลยค่ะวันนี้เพื่อนๆบรรยากาศดีค่ะ สดชื่นมากเลย อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวเนาะ ทุ่งนาบ้านแถวบ้านเรา น้องการ บ๊ายบายหน่อยเขาทำตลอดเลย พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็ทำ ทำคือ นาเขาไม่ได้พักเลยอ่ะ น้องการ บ๊ายบายหน่อย เขาทำตลอดเลย พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็ทำ ทำคือ นาเขาไม่ได้พักเลยอ่ะ พามาเที่ยวทุ่งนา ทุ่งนาตอนเย็น แล้วพาเดินไปตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวให้น้องการเขาเซลฟี่ไป เราเราที่ชัยภูมิเขาก็เริ่มดำนาแล้วนะคะ เริ่มทำนาหรือที่ไหนๆเขาก็ทำนากันแล้วเนาะ แต่ที่ที่เนี่ย คือเห็น
ก็หวานใหม่
เออทำใหม่ทำใหม่ตลอดเลยนะคะที่นี่ เห็นเขาทำตลอดเลย เพราะว่าเราปั่นจักรยานผ่านเช้าเย็นเช้าเย็นเราก็จะเห็นเขา เพื่อนๆ บรรยากาศดีค่ะ สดชื่นมากเลย อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวเนาะ ทุ่งนาบ้านแถวบ้านเรา ทำนาทำนาหวาน ทำตลอดเลย บรรยากาศทุ่งนา สดชื่นมากเลยค่ะ วันนี้ สุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้แถวบ้าน ไม่เราปั่นผ่านมาก็คือเห็นเขาทำตลอดเลยอ่ะ คือพอเก็บงวดนี้ ใช่ไหม
ไถและกบและ
ทำนาทำนาหวาน ทำตลอดเลย บรรยากาศทุ่งนา สดชื่นมากเลยค่ะ วันนี้เขาเรียกอะไรเนาะ คือเขาก็ทำของเขาตลอด เนาะ ได้เก็บเกี่ยวข้าวได้ขายข้าวตลอด เดี๋ยวให้ดูตรง
สบายสบายค่ะ
อากาศดีๆนะ
อากาศลมเย็นมาก
ลมเย็นมากค่ะ มาปั่นจักรยานกันสองคนเหมือนเดิมค่ะ สองสาวเหมือนจ้า คลิปนี้เราก็จะไปปั่นแล้วนะคะ บ๊ายบาย ก็ จะชม บรรยากาศทุ่งนาไปนะคะ เขาเรียกอะไรเนาะ คือเขาก็ทำของเขาตลอด เนาะ ได้เก็บเกี่ยวข้าวได้ขายข้าวตลอด เดี๋ยวให้ดูตรงน้องการ บ๊ายบายหน่อย ทำนาทำนาหวาน ทำตลอดเลย บรรยากาศทุ่งนา สดชื่นมากเลยค่ะ วันนี้ปริมณฑล บรรยากาศดีมากค่ะ สดชื่น ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ แวะมาเที่ยวได้นะคะ ทุ่งนาแถว ปริมณฑลบางบัวทอง เกือบตกปริมณฑล บรรยากาศดีมากค่ะ สดชื่น ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ คิดถึงบ้านเลย เนาะ
ใช่
คิดถึงบ้านบรรยากาศดี
น้ำดีจริงๆเนี่ย
น้ำเยอะน่ะเนาะเขาทำตลอดเลย พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็ทำ ทำคือ นาเขาไม่ได้พักเลยอ่ะ สุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้แถวบ้านเดิม มาพามาชมทุ่งนานะคะ ทุ่งนาเขียวขจีเลยค่ะสวยงามมาก ข้าวเขากำลังงาม ฝั่งนู้นนะคะทุ่งนา ท้องฟ้าสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นต่อเลยนะคะ ไม่ตรงนี้เขาทำตลอดเลยเนาะ เนี่ย
ปีละสามครั้งอ่ะ
เดิม มาพามาชมทุ่งนานะคะ ทุ่งนาเขียวขจีเลยค่ะสวยงามมาก ข้าวเขากำลังงาม อังการ บ๊ายบายหน่อย ฝั่งนู้นนะคะทุ่งนา ท้องฟ้าสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นต่อเลยนะคะ เขาเรียกอะไรเนาะ คือเขาก็ทำของเขาตลอด เนาะ ได้เก็บเกี่ยวข้าวได้ขายข้าวตลอด เดี๋ยวให้ดูตรงเขาเรียกอะไรเนาะ คือเขาก็ทำของเขาตลอด เนาะ ได้เก็บเกี่ยวข้าวได้ขายข้าวตลอด เดี๋ยวให้ดูตรงทำนาทำนาหวาน ทำตลอดเลย บรรยากาศทุ่งนา สดชื่นมากเลยค่ะวันนี้เขาเรียกอะไรเนาะ คือเขาก็ทำของเขาตลอด เนาะ ได้เก็บเกี่ยวข้าวได้ขายข้าวตลอด เดี๋ยวให้ดูตรง ไม่เราปั่นผ่านมาก็คือเห็นเขาทำตลอดเลยอ่ะคือพอเก็บงวดนี้ ใช่ไหม
ไถและกบและ
คิดถึงบ้านเลย เนาะ
ใช่
คิดถึงบ้านบรรยากาศดี
น้ำดีจริงๆเนี่ย
น้ำเยอะน่ะเนาะ อังการ บ๊ายบายหน่อย ปริมณฑล บรรยากาศดีมากค่ะ สดชื่น ผ่านไปผ่านมาแถวนี้เขาเรียกอะไรเนาะ คือเขาก็ทำของเขาตลอด เนาะ ได้เก็บเกี่ยวข้าวได้ขายข้าวตลอด เดี๋ยวให้ดูตรงเขาทำตลอดเลย พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็ทำ ทำคือ นาเขาไม่ได้พักเลยอ่ะ เพื่อนๆบรรยากาศดีค่ะ สดชื่นมากเลย อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวเนาะ ทุ่งนาบ้านแถวบ้านเรา ไม่เราปั่นผ่านมาก็คือเห็นเขาทำตลอดเลยอ่ะคือพอเก็บงวดนี้ ใช่ไหม
ไถและกบและ
บรรยากาศดีดีค่ะ ชมทุ่งนาไปด้วยกันนะคะ ทำนาทำนาหวาน ทำตลอดเลย บรรยากาศทุ่งนา สดชื่นมากเลยค่ะวันนี้ทำนาทำนาหวาน ทำตลอดเลย บรรยากาศทุ่งนา สดชื่นมากเลยค่ะวันนี้ บรรยากาศดีๆค่ะ ชมทุ่งนาไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ